สวัสดีค่ะ หนู Nok Pa Pai นะคะทริปนี้ค่ะนกจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปเที่ยวกันที่ประเทศตุรกีค่ะ เมืองที่นกจะไปนะคะนกมีไปคัปปาโดเกียปามุคคาเล่แล้วก็อิสตันบูลนะคะ การเดินทางครั้งนี้นะคะ ยาวนานกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าการเดินทางครั้งนี้เป็นการตะลุยยุโรปครั้งแรกของนกเลยนะคะ ใครที่พูดภาษาอังกฤษไม่เป็นพูดตุรกีไม่ได้ แต่ก็ไปเที่ยวได้ มีวิธีการเดินทางแบบไหน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้นกทำคลิปดีๆต่อๆไปนะก็เดี๋ยวตอนนี้นกอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปเช็คอินกันก่อนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่สนามบิน สนามบิน ใหญ่มาก กว้างมาก นี่เดินยังไม่ถึงไหนเลย เดินมาเรื่อยๆเรื่อยๆ กว้างแบบดูดิข้างบนอ่ะ เป็นโถงใหญ่อย่างนี้เลยนะ ผ่านตมมาแล้วนะคะทุกคน ไม่เห็นจะถามอะไรเลย เข้ามาง่ายมาก นี้นะก็รับกระเป๋า ออกมาจากสนามบินแล้วนะทุกคน ก็อากาศแบบชื่นใจเลยเนาะ เย็นแบบสดชื่นมาก ประมาณเลขตัวเดียวนะทุกคน ที่สนามบินตุรกีนะทุกคน คือใครที่จะใช้ รถเข็นที่นี่เขาคือเขาเสียตังค์เขาไม่ได้ฟรีนะคะ ทุกคนจะต้องมาหยอดตรงนี้ก่อน สามสิบห้าลีรานะทุกคน หรือว่าหนึ่งยูโรก็ได้ แล้วก็ถึงจะใช้รถเข็นเขาได้นะคะ ทุกคนตอนนี้นะนกมา โหลดกระเป๋านะ เขาจะแบบว่ามีเจ้าหน้าที่ให้แต่เราก็ต้องแบบกดอะไรเองหมดเลยนะ อย่างแรกเอากระเป๋าวางก่อนทุกคน วางต้องวางแนวตั้งแนวนอนแบบนี้นะ วางแนวนอนเสร็จแล้วก็อย่างที่หนึ่งเห็นไหมมันจะขึ้น อย่างที่สอง นี่สแกนบาร์โค้ดของเรา ได้แล้วมันติดไปแล้ว มันติดไปแล้วแล้วเดี๋ยวมันก็ได้ใบออกมา เออทุกคนมันไม่ยากนะ มันไม่ยากนะ มันไม่ยากนะทำตามขั้นตอนเขาบอก นี่ขนาดแบบมีพนักงานแต่เรายังไม่ได้เรียกเลยนะ เราทำด้วยตัวเอง อ่ะพี่เอ๋พันเลย
เฮ้ยแล้วมันไม่ต้องไอ้นี่จริงๆอ่ะมันไม่หลุดหรอวะ
สามแล้ว เพราะว่าเมื่อกี้จากจาก boarding pass มาแล้วมันก็จะมีรายชื่อแล้วไง นี่ทำเองทำเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแต่ต่อไปถ้าเสร็จแล้วให้ติ๊กสีแดง ติ๊กสีแดง เออ แล้วเดี๋ยวมันก็รอมันแป๊บหนึ่ง เนี่ยรอมันประมวลแป๊บหนึ่ง ไปละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไปแล้วทุกคน เราก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย เอาหงายไปเลย นี่นกก็ได้ใบออกมานกก็ต้องเก็บไว้เป็นเจ้าของ โอเค
เอาไปเข็นอยู่ได้ก็เอาอย่างเงี้ยก็จบแล้ว
เออ
แล้วเนี่ยจะไปไหนก็ตัวปิวแล้ว
แจ๋วเดินตัวปิว ได้ใบมาแล้ว คราวนี้เราก็ไปเดินเล่นกัน รอเวลาขึ้นเครื่อง
โอ้โห
โอ้ สบายดี เราเคยทำแบบนี้ที่จีน เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยจะมีเจ้าหน้าที่แล้วทุกคน ก็คือแบบว่าต้องทำเองหมดอะตั้งแต่ว่าเจ้าหน้าที่เขาจะยืนตามจุดๆเนอะ ถ้าใครไม่เป็นก็คือว่าเดี๋ยวเขาจะพยายามช่วยเนอะ ง่ายมาก แล้วมันเป็นภาษาอังกฤษทุกคน โอเคนะ ตอนนี้อยู่ที่สนามบินไกเซรีแล้วนะคะเพื่อนๆ เพิ่งจะ landing ลงมาเลย แล้วก็ต่อจากนี้นะคะ เดี๋ยวจะมีรถมารับนะคะ ได้ดีลกับทางโรงแรมแล้วนะเพื่อนๆ เขาจะมารับที่สนามบินนะคะ นกจะไปพักกันที่เกอเรเม่นะ คนละสิบยูโร คิดว่าถูกปะ ไม่แพงนะพี่เอ๋เนาะ แล้วตอนนี้รับกระเป๋าก่อนนะเพื่อนๆ เดี๋ยวอัปเดตให้ดูค่ะ ตอนนี้ได้กระเป๋าออกมาแล้วนะคะ เพื่อนๆกำลังจะออกสู่อากาศ จริงๆแล้วว่าจะเย็นขนาดไหน โหเย็นสดชื่น แต่ว่ากลิ่นกับกลิ่นบุหรี่หึ่มเลยอะ
นี่อ่ะ
มีใครถือรอรับเราไหม
เออห้าม
ทุกคนเราเจอคนที่มารับเราแล้วนี่รถเบนซ์มารับเลยนะจ๊ะ ได้ไปคันนี้ครับผม จองไว้อยู่ที่ สิบ ยูโรต่อคนนะ ไปส่งที่โรงแรม thank you อ่ะ
ด้านอย่างนี้
ขึ้นทางนี้จ้า รถใหญ่มากเลยนะพี่เห็นเนาะ thank you
Pardon abi. Ojalá el jueves. Ojalá y sí.
ก็เท่ากับที่พักเราก็คือมาตรงนี้นิดเดียวเองดิ
เออ
โอ้
สองร้อยสองร้อยสามสิบเมตร
Kendin geride kalanı
อือหือ
Akşama.
Ahora, en verano tiene que estar bien cargado. Yo pienso que ahora está más flojo. En verano tiene que ser un medio revolú.
สวย ไปหมดเลยเนาะ
อืม สวยแปลกตาไปหมดเลยอะ แล้วกลางคืนเขาเปิดไฟสวยเลย
เดี๋ยวไปพักก่อน
ทุกคนคะตอนนี้นะคะ นกถึงที่โรงแรมที่เกเรเม่แล้วนะคะเพื่อนๆ มาพักที่คัปปาโดเกียนะคะ อยู่เมืองเกเรเม่นะคะ แล้วก็ชื่ออันนี้เลย Henna Hotel ถึงแล้วจ้าเพื่อนๆ นี่เดี๋ยวพี่เอกเข้าไปเช็คอินอยู่ reception เขาแบบอย่างนี้เลยนะพี่เอกนะ เป็นถ้ำๆดูเป็นโถงแบบเนี้ย สวยเลยแปลกตามาก ต้องเดินทางเนินขึ้นไปอย่างเงี้ย อุ้ยพี่เขาดูพี่เขาถือดิ ดูพี่เขาถือลอยเลยนะ โอ้โหเดิน
โหเย็นมากอ่ะ
เดินขึ้นเนินอ่ะทุกคน
โรงแรมสวยมากนะ
โรงแรมสวยมาก แล้วก็ตอนเช้าวันพรุ่งนี้ พี่เขาบอกว่า บอลลูนจะขึ้นเจ็ดโมงเช้านะ เดี๋ยวจะพาไปดู แต่ตอนนี้เราต้องไปหาที่พักเราก่อน ไปดูซิห้องเป็นยังไง อ๋อ นี่
นี่เอาไว้เลยถึงห้องแล้ว
ฮะ อ๋อ นี่ห้องน้ำ bathroom
Yes.
ฮะ thank you โห
See you later.
โอเค thank you
Your key is here.
ห้องดีมากทุกคน พอเข้ามานะ ตรงนี้ก็คือเป็นห้องน้ำอ่ะ ดูดิ
โคตรใหญ่
ห้องน้ำคือโถงใหญ่แบบนี้เลยอ่ะ สุดยอด มันเป็นถ้ำถ้ำอ่ะ นี่คือห้องน้ำนะ เอออาบน้ำก็คือตรงนี้เลย มีแชมพูแชมพูให้นะคะ ไฟ ชักโครก ไม่มีที่ฉีดก้น อืม ประมาณนี้ มีผ้าขนหนูให้ ทุกคนอ่างอาบน้ำตรงนี้เลย ว้าว มันจะเป็นโถงๆแบบนี้ อันนี้มีไดร์เป่าผมให้ อ่างล้างหน้าล้างมือแปรงฟันตรงนี้ แชมอะไรอะสบู่ ใยขัดตัว อ่ะพี่เอ๋ลองถือดิเนี่ยมันกว้างมากอะ
เป็นห้องนอนที่อื่นได้สบายๆอ่ะ
กว้างมาก
โอ้โหแบบใหญ่อ่ะ
นี่คือห้องน้ำนะป่ะเดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนกัน ขึ้นไปดูข้างบนกัน
นอกเดิน
อันนี้น่าจะเป็นฮีเตอร์ป่ะ
เออ
โห ขึ้นบันไดแบบนี้ ทุกคน อลังการมากเลยอะ นี่คือห้องนอนของเรา อุ้ยที่นอนนิ่มมากพี่เอ๋ที่นอนนิ่มมาก เนี่ยแล้วก็เป็นโถงไฟเฟยสวยหมดเลยโห อยากเอนหลังสบายมากผ้านุ่มเลยอะ มีเป็นฮีเตอร์ เฮ้ย แปลกดีเนาะ
เป็นโรงแรมถ้ำ
โรงแรมถ้ำ โอ้ เปิดออกไปก็เจอหิมะเลย นู่น นี่คือหน้าต่างของเรา
โอ้โหมุมข้างนอกก็สวย
ตรงข้างนอกก็สวย ปิดก่อน ตรงนี้อะไรอะ อ๋อ เหมือนแบบผิงไฟ อารมณ์แนวเหมือนแบบผิงไฟ เหมือนกัน เฮ้ย มีแมว แมวแอบมอง แมวแอบมอง แมว แมว
เออ
<laughs> ได้ยินเสียงมันร้องวะ ประมาณนี้เลยทุกคน คือว่ามันใหญ่กว้างมากเลยนะพี่เอ๋เนาะ
เออ
ตู้เซฟให้นะ โทรศัพท์ อ่า น้ำให้สองขวดเหมือนเดิม
อยู่
ชากาแฟ เครื่องทำน้ำร้อนให้ มีตู้เย็นไซส์มินิอยู่ข้างล่าง นะคะ ชื่อว่าโรงแรม Henna Hotel นะคะ อยู่ที่คาปาโดเกียนะคะ เพื่อนๆ ก็ตอนนี้นกพักอยู่ที่เมืองเกอร์เม่นะคะ แล้วก็เดินออกไปนิดเดียวเองก็คือ เดี๋ยวจะพาเดินออกไปชมนะข้างนอก คือสะดวกสบายอ่ะทุกคน แล้วก็ห้องมันเป็นดีไซน์โถงแบบนี้แปลกมากเลยนะ เนอะไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลยนะ มันเป็นออกแนวแบบโรงแรมถ้ำอ่ะทุกคน ราคาที่พักนะคะ อยู่ที่คืนละประมาณ สองพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะคะเพื่อนๆ ก็จะได้วิวประมาณนี้เลย อยู่ย่านแบบ ผู้คนคึกคักอ่ะไม่น่ากลัว แล้วก็ เดี๋ยวจะพาออกไปตะลุยเนาะว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะทุกคน วันนี้เราก็เดินทางกันมายาวนานเลยนะกว่าจะถึงที่พัก อากาศอยู่ที่ประมาณ สอง องศาเองอ่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเขาบอกว่าบอลลูนอ่ะจะขึ้นประมาณ เจ็ดโมงเช้านั้นเราต้องตื่นเช้าๆเพื่อที่จะไปดูบอลลูนขึ้นนะ โอเค ขอพักผ่อนก่อนนะคะ เดี๋ยวจะพาออกไปตะลุยรอบๆว่ามันจะเป็นยังไงบ้างยามค่ำคืนของที่คัปปาโดเกียนะคะ ทุกคนคะตอนนี้นกพาออกมาเดินรอบๆ ข้างๆโรงแรมนะคะ อันนี้เป็นร้านพรมนะ
ที่เขาถ่ายรูปกันอ่ะ จากโรงแรมเราหนึ่งนาทีเองหนึ่งนาทีเอง
เหรอ จากโรงแรมนกอยู่ตรงนี้ที่นกพักนะทุกคนก็คือเดินออกจากซอยมาก็คือเป็นร้านพรมเลย ตรงนี้เลยทุกคนดูดิ คือมันสะดวกสบายมากเลยอะร้านพรมในในที่เขารีวิวกันใช่ไหม
น่าจะใช่อ่ะ
อือหืออยู่แค่ตรงนี้เองทุกคน ข้างในอะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คือมาดูนะเฮ้ย เอ ที วี ที่พี่เอ๋บอกว่าอยากขับ <laughs> ป่ะ
โอ้โหนี่ไฟ้ลุกแบบหนาวมาก
โอ
ถึงไฟ
ไฟลุกอลังการเลยดูดิ ผิงกันแบบนี้เลยนะทุกคน โหได้อารมณ์มาก
เออกิน
แล้วก็กินแบบไวน์อ่ะ นี่ดูไฟ ของฝาก ของฝากทั่วไปก็ต้องมีเป็นอะไร แม่เหล็ก เฮ้ยสามสิบตุรกีสามสิบลีลาอะไรประมาณสามสิบบาทดูดิ สวยเนาะเขาน่ารักดีอ่ะทุกคน นี่ก็คือห้าสิบลีลาเองนะ ชอบตุรกีมากเพราะว่าราคามันจะเท่าประมาณไทยเลยอ่ะทุกคน เงินนะเนาะ น่ารักจังเลย
Evil Eye ของเครื่องราง
เครื่องรางของขลังของตุรกีทุกคน ที่เขามาคือว่าเขาก็ต้องซื้ออันนี้เก็บ เนี่ย น่ารักดีนะ ไหนดูนุกอยากรู้ มันบางเลือนลางมากเลยอะไม่รู้ว่าเท่าไหร่อะอ้าวอันเล็กอันนี้ร้อยยี่สิบบาทเฮ้ยร้อยยี่สิบลีลาเออก็ประมาณนั้นแหละเฮ้ยลายสวยนะเนี่ยขาวแดงอะพี่เอ๋เนาะ
ร้อย ร้อยยี่สิบ อืม
คนข้างในก็จะขายพวกของฝากอะเขาก็ต้องมีที่เที่ยวเขาก็ต้องเป็นคาปาโดเกียก็ต้องเป็นบอลลูนเนาะ
อืม
ถุงพงถุงผ้าเนี่ยพวงกุญแจต้องมีถุงเท้ายังเป็นบอลลูนเลยทุกคน ประมาณนี้ อันนี้ร้านเครื่องเพชรเชียว
เดินแค่แถวนี้แหละ
ตัวนี้เนี่ย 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 ตัวนี้น่ารักเนี่ย ตัวนี้แขกรับเชิญหรือเปล่าอุ้ยมาร้านน่านั่งอ่ะทุกคน
มีหมานั่งอยู่
<laughs> ตัวอะไรซูมไปซิอยู่หน้าประตู อยู่หน้าประตูกระดิกหางอยู่ <laughs> อุ้ยห้องห้องใหญ่แล้ว ทุกคนอิสลามเขาก็เลี้ยงหมาเหมือนกันเนาะเขาก็มีนะหมาน่ารักด้วยเนาะ
เดินเข้ามาแล้ว
เข้ามาแล้วนี่นี่นี่
เข้ามา
ว่ายังไงว่ายัง อย่างนี้เรียกพันธุ์อะไรอ่ะ น่ารักดีนะ
เหมือนเหมือนคอกเกอร์ป่ะไม่รู้
ใช่หนูก็ว่าฮอกเกอร์ เธอเธออยากเข้าเหรอเมื่อกี้เนี้ยอยู่หน้าร้านอ่ะนะใช่ไหมเอ้ย
ไหนหันหน้ามาสิ
นู่นหันไปหาพี่เอ๋หน่อยหาหากล้องหน่อยเร็วนี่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 
เอ้ยหันเนี่ย
<laughs> น่ารัก เขาก็ปล่อยให้เข้ามานะอุ้ยใส่มีปลอกคอนะทุกคน เพราะว่า
ใช่หมาเขาปะ
เออหมาของที่ร้านนี้แน่เลย ไหนบอกว่าอิสลามไม่เลี้ยงหมา
ฮอตไวน์มาก่อนเลย
มาแล้วทุกคน
ฮอตไว
เฮ้ยของมันต้องกินเปล่า <laughs> อากาศหนาวๆเนาะทุกคนแล้วก็คือแบบว่า โอ้โห มันเป็นไวน์ร้อนอะ
ควันขึ้นเลย
กริ๊ง <laughs> ไหนขอดมหน่อย อืม
เป็นไง
กินแบบองุ่นองุ่น
ลองลองชิมแล้วบอกเลย
กินเลยเหรอ ไม่ต้องรอที่เราสั่งอาหารไปเหรอ
แต่มันร้อนๆอยู่อ่ะ
อืมหนูกินได้
เหรอ
เดี๋ยวแย่งพี่เอกกิน <laughs> แก้วนี้อยู่ที่สองร้อยลีลานะทุกคน ใหญ่อยู่นะ ได้เยอะนะ แก้วมันลึกดูดิ
เออ
ถ้าใครมาก็ลองกินนะคะ ของมันต้องกินนะทุกคนมาครับปาโตเกียก็คือว่าที่นี่เขาขึ้นชื่อนะคะ ไวน์ร้อน กินแบบอุ่นๆ เดี๋ยวรออาหารมาแล้วเดี๋ยว ถ่ายให้ดูว่ามีอะไรบ้าง ทุกคนมื้อแรกที่คาปาโดเกียนะคะ นี่ให้เพื่อนๆดูสั่งมาเป็นแกะย่าง น่ากินมาก มากับเป็นพวกแบบสลัดอย่างนี้เลย นะแล้วก็มีเป็นข้าวด้วย ให้ขนมปังมาด้วยดูดิ ลองชิมเลย นี่ อืม นุ่ม ไม่เหนียวนะ แต่มันมีกลิ่นอ่ะ
เหรอ
อืม กินได้ กลิ่นแรงอยู่
เหรอ
กลิ่นแรง กลิ่นแกะ ตอนเช้าบอลลูนเขาขึ้นประมาณเจ็ดโมง เราต้องตื่นประมาณเท่าไหร่ตีห้าหกโมงเลยนะ
สี่ห้า
เดี๋ยวอัปเดตให้ดูค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหนูนกพาไปไว้เป็นกำลังใจให้น้องหน่อยนะคะ เดี๋ยวหนูจะพาเที่ยวค่ะ คืนนี้ขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวันพรุ่งนี้ค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ